อ่าโยสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Mr.PluemKung กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เล่นคอมมานานเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เล่นโน้ตบุ๊กมานานเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในคอมนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ ชื่อว่าสกายหรือสกายนั่นเองนะครับ ก็นะ ก็มาโปรโมทนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ช่วยกันสร้างครับ เซิร์ฟเวอร์เพื่อนผมล้วนๆนะครับ เป็นเพื่อนแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่เตรียมที่จะมาขอ โอ พี ก็ฝันไปเถอะนะครับ ไม่ให้นะครับ แต่จะให้ ไอ พี ไว้ด้านล่างนะครับ ก็มาสำรวจเซิร์ฟได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็เพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าสกายเฮ้ย มีเพื่อนผมชื่อว่าสกายดิส ฟุก เจม แล้วก็ใครอีกไม่รู้ ก็จะแค่นี้ แล้วก็ผมนะครับปื้มนะครับผม อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบอทแอดมินนะครับ จริงๆผมอัดไปแล้วรอบนึง แต่ไม่รู้มันเป็นอะไร กล้องเป็นอะไรอีกไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ start owner นะครับ ก็คือเจ้าของเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสกายคูสองหกนะครับ ก็คือเพื่อนของผมเองนั่นเองนะครับ โอ้ชื่ออย่างเท่อ๋อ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 ครับ อันนี้ก็ co-owner นะครับ ก็จะเป็นโฟร์คุงนะครับ ก็คือดิสนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็ใครไม่รู้ น่าจะเป็นน้องสกายมั้ง สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมเองนะครับ ซึ่งผมนะครับ เออเป็น เป็นคนที่ต้องเติมนะครับ ซึ่งคนอื่นเขาก็ต้องเติมกันนั่นแหละ เพราะว่าขนาดนี้มันเป็นเติมเพื่อนนะ เพื่อนแท้ๆเลยนะครับ มันยังให้ผมเติมเลยนะครับ แล้วคนอื่นมันจะให้ไหมล่ะ เราคิดดูนะ นี่ก็เก้าสิบทูได้ซูเปอร์วี เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ก่อน ห้าสิบทูได้ วี ไอ พี ดิ เออ เก้าสิบทูต้องได้ซูเปอร์ วี ไอ พี ร้อยห้าสิบทูนะครับ เกมโหมดนะครับ สองร้อยทูนะครับ โพลิสนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ สามร้อยทูนะครับ สามร้อยทูก็ได้เป็นนี่ครับ บิลเดอร์ สี่ร้อยห้าสิบทูก็สตาฟนะครับ หกร้อยทูก็แอดมินนะครับ นี่ยากครับ ผมเติมไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบทูนะครับ ได้บวก โอ พี มานะครับ ก็ปะอินนะครับ ส่วน ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนลงนะครับ กับเซตปลั๊กอินอะไรพวกนี้นะครับ ก็ได้อาศัยมาจากการเปิดเซิร์ฟ ใน Minecraft พี อี นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดของ Enchant นะครับ อ่า Enchant ของได้ครับ งอแหลมคม โอ้โห โหดเลย นะครับ อะไรอะ แอดมิน ไอเดททำอะไรวะ นะครับ อี ไอ พี นี่ครับ พอมาเหยียบปุ๊บก็จะได้นี่ครับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด โอ้โห ยังโหดเลย แล้วก็มา นี่ครับ จี พี เอาดาบเพชรมานะครับ ดู ดูนะครับ เอามา นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้พวก ที่มันตีบวกแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ free item นะครับ ซึ่งคุณนิดของเรานะครับ เพื่อนผมนั่นเองนะครับ ก็เป็นคนที่มาสร้างเลยนะครับ โอ้โห นะครับ เขาบอกให้ผมบอกหน่อยนะครับ ผมก็บอกวิธีการสร้างมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เขาก็เอาไปทำตามเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ กดได้เลยนะครับ มากดได้เลย อันนี้ก็กดได้ เออ ถูก เอ้ย <laughs> ได้ ได้เงินนะครับ ได้เงิน ได้เงินนะครับ ได้เงินฟรี นะครับ แต่นี้ผมกดไปแล้วนะครับ ก็ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ โปรเทคนะครับ ก็จะได้ทุกหนึ่งชั่วโมงเหมือนกับเงินนะครับ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับใครที่เติมยศเป็น จี เอ็ม หนึ่ง แล้วนะครับ สมมติว่าเป็น จี เอ็ม หนึ่ง แล้วนะครับ แล้วก็ พอมากดเป็นฟรี วี ไอ พี ปุ๊บ คุณได้ยศ วี ไอ พี ไปเลยนะครับ คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องกับ แอดในเซิร์ฟนะครับ เพราะคุณกดไปแล้วนะครับ แอดในเซิร์ฟยังไม่รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ shop นะครับ ซึ่งก็มา ซื้อของได้ครับ มาซื้อของก็จะซื้อแบบนี้นะครับ ใครที่อยากให้ผมสอนนะครับ ว่าทำแบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคนไม่รู้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ อันนี้ไปเลยนะครับ คนที่รู้แล้ว ก็นะ นี่รู้แล้วก็เป็น เอ่อ ดูผ่านผ่านตาไปนะครับ อันนี้ก็แปดร้อยนะครับ สี่ร้อยนะครับ ก็ราคาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รวมชุดไดมอนด์นะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่งพันนะครับ เป็นราคาบวกของ เพชรนะครับ ซึ่งผมเอาชุดเกาะเราเหล่านี้เวลาเราใช้เพชรนะครับ ผมก็มาเอามาบวกกันนะครับ บวกหนึ่ง หนึ่งอันก็ห้าร้อยใช่ไหม ผมก็เอามา สมมุติว่าดาบนะครับ ก็ หนึ่งพันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ขายนะครับ ขายก็เอามาขายได้นะครับ ขาย อืม นะครับผม ซึ่งเราก็สามารถเอามาขายได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็น เอ่ อ วาร์ปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาทำนะครับ ซึ่งผมทำวาร์ปไปแล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งวิธีการล็อกกล่องในเซิร์ฟนี้นะครับ สำหรับคนที่เป็นชาว พี อี แล้วมาเล่นนะครับ การล็อกกล่องนะจะไม่เหมือนกับใน ใน พี อี นะครับ ซึ่งพอเราวางกล่องใช่ไหมเราก็แปะป้ายไปอย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็กดออกครับ เราก็จะทำการ private เรียบร้อยนะครับ แต่สมมุติว่าคุณอยากให้เพื่อนคุณมา เปิดกล่องใช้ร่วมกับคุณได้นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่อยากให้เพื่อนมาเปิดกล่องไง จะเขียน private นะครับ private นะครับ สมมุติว่าผมอยากให้ อ่า เจมส์ก็แล้วกัน อ่า ให้เจมส์นะครับ เปิดกล่องได้นะครับ ก็กดเนี่ยครับ อ่ะ more user everyone อ๋อ ไม่รู้ ผมจำไม่ได้อะวิธีการทำ <laughs> นะครับ อะไรบอกแค่ โอ้ อะไรเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย อันนี้ก็เพื่อนผมนะครับ ชื่อดิสนะครับ งอดิสอย่างโหด ดิสทำอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อ๋อ พี วี พี นะครับ ซึ่งก็มาเล่นกันได้นะครับ ผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเพียงสั้นๆนะ แค่จะมารีวิวเซิร์ฟเพื่อนผมเท่านั้นเองนะครับ เซิร์ฟนี้ชื่อว่า MiniCraft นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ครับ สามารถเข้า เอ่อ เข้าเล่นนะครับ คุณอย่าเอา ไอ พี ไปใส่ใน พี อี นะครับ มันจะไม่ติดนะครับ คุณต้องเอามาใส่ในคอมนะครับ ซึ่งเวอร์ชันก็ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ เข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตาม
ป้อมหมดแล้วป้อมหมดแล้ว
ข่าวสารเซิร์ฟเวอร์นี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
มาหมดแล้ว
สวัสดีครับ